อะไรด้วยเปล่าตอนตอนเอาไว้ไว้มี
ไม่ได้อธิษฐานเลย
ไอ้วางไว้
แต่ว่าไม่แต่คือหนูว่าเจ็บใจว่าแบบท่านแบบท่านไปขโมยหมูปิ้งหนูอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะเรา
ท่านขโมยหมูปิ้งคืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่คือท่าน
วางไว้แล้วท่านมา
เลยอ๋อ
น้องเตยน้องเตย
โอ้ตกใจเลย
เดี๋ยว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 อะไร
ใครแจ็คใครคุณเตยไงคุณเตย
เตยน้องเตย
เดี๋ยวตกลงตกลงเรื่องถวายหมูปิ้งอะไรเมื่อกี้เล่าให้แจ็คฟังเหรอ เล่าให้แจ็คฟังใช่ไหม
ไม่ได้เล่าเลยค่ะ
นึกว่ามีองค์ก็ได้สามพันเขาให้มาป๋า
ป๋าคะ
เราก็นึกว่าความรู้เยอะ
นี่คือน้องเตยตัวจริง
เอาน้องเตยใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่แต่ว่าคือหมูปิ้งอะตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หมูปิ้งแบบนี้เนอะมันเป็นหมูปิ้งแบบหมูหมู
หมูย่าง
อ่ะอยากรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้หมูปิ้ง
เนี่ยเป็นคนแต่งเรื่องเป็นคนหลอกหนู
ไหนหนูแต่งเรื่องว่าอะไร
เบาๆไว้
แต่งเรื่องว่าอะไร
คือหนูแต่งเรื่องไว้ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าคือพวกเราเนี่ยกลับบ้านเย็นกันสองคนใช่ไหมคะทีนี้คุณแม่มารับช้าหลังจากนั้นเนี่ยหนูก็เลยแต่งเรื่องด้วยความที่อยากกินของฟรี
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกตอนนั้นเหรอคะ
ตอนนั้น
ตอนนั้น
ป
ปห้า
ขออนุญาตครับผม คุณเอามาแล้วนะคุณเอาไปเส้นไหว้นะป๋าสงสารนี่สิระวังนะระวังของเข้านะ
คุณก็ไปถวายเอง
เอาไปถวายเอง
ไปก่อนนะป๋านะ
ไปแล้วเหรอ
ผมเส้นไหว้ให้เดี๋ยวผมจัดการให้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
แล้วมันไปกิน
ต่อต่อต่อ
อ่ะโอเคเราก็อยากกินฟรี
อยากกินฟรี
ก็เลยหลอกน้องขวัญ
ก็เลยหลอกขวัญใช่ค่ะว่าเนี่ยที่บนห้องนะจะมีเหมือนท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็ต้องเอามาถวาย
ถูกต้องจะต้องเอาหมูปิ้งมาถวาย
ไอ้เด็กคนนี้ก็เชื่อเหรอ
อุ้ยหนูไม่อยากจะพูด
คนเชื่อคนง่ายขนาดนั้นเลย
เขาแบบว่า
สุด
หมายความว่าอะไรใช้คำพูดว่าอะไรกับเขาดี
ๆเออ
งมงายงมงาย
งมงายงมงาย
พี่ขอ
เขาไม่ได้พูดงมงายเมื่อกี้เขาพูดว่าโง่เลยนะ
อัตโนมัติ
อุตส่าห์แก้ให้ว่างมงาย
ไม่คือคือตอนนั้นน่ะคือเตยเขาก็แบบว่าคือด้วยความที่อยู่กันสองคนอย่างที่นึกออกไหมมีอะไรเราก็เชื่อเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกจริงเหรอท่านก็หนูเป็นคนชอบเรื่องเทพอยู่แล้ว
จริงเหรอท่าน
ท่านเรื่องป่าท่าน
จริงเหรอท่านเขาไม่ได้เรียกผมเขาเรียกเงินในห้อง
ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่แบบว่าจริงเหรอจริงเหรอคือแบบว่าจริงเหรอกับเพื่อนแล้วบอกว่าท่านเลยแล้วก็บอกก็ถามว่าแล้วเป็นยังไงนี่ก็บรรยายเสร็จสับเลยผู้หญิงขาวผมยาวผมยาว
เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวมากเป็นเรื่องเป็นราว
ก็เขาเรียกท่านหนูก็เรียกท่านตาม
อ๋อเหรออ๋อ
เขาเห็นไงเหมือนเขาเห็นแล้วถูกหลอกอยู่นานไหมคะ
อุ้ยเป็นเดือนอะ
โอ้เป็นเดือนเลยเหรออ่ะแล้วรู้ได้ไงแล้วตอนหลังดูรู้ได้ไง ของเส้นมันหายเหรอ
ไม่ใช่เขาบอก
หนูขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะมันมันงมงายไม่เลิกอะค่ะ
แล้วเขากลัวขึ้นไหม
กลัวขึ้นกลับบ้านไปชีก็เจอชีก็บอกชีไปส่องหน้ากระจกเจอท่าน
เจอท่าน โอ้โห
หนูอึ้งตรงนี้
ไม่คือแบบว่า
ญ
หนูอึ้งตรงนี้
อาจจะเล่นละครตั้งแต่เด็กไงแกก็เลยจินตนาการหรือเปล่า
เขาทำนี้วัดไทยงามหลวงพ่อองค์ดังที่มาสามตัวป๋า
อะไร
หลวงพ่อองค์ดังให้มาสามตัว
โอ้โห
ให้เลขใช่ไหม
ลูกหมา ลูกหมา ผมนี่โอ้โหดูแลอย่างดีเลยป๋าพระโกไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ป๋าทำอะไรคะ
ขอไปไปกระทืบข้างล่างข้างล่าง
ปล่อยมันไว้ตรงนี้แล้วค่ะป๋าเรามาสนใจเรื่องน้องหมูปิ้งหมูหมูกันดีกว่า ไม่แล้วตอนนี้เขาเลิกแล้วเหรอหรือยังถวายอยู่ เพราะว่า
อ๋อไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ถวายเองถวายเอง
ถวายเองไม่ได้กินหมูปิ้งน้องขวัญแล้ว
แล้วตอนหลังเขาเขาเนี่ยให้
ก็
ใจดีกับเพื่อนๆไหมยัง
สารภาพ
โอ้ยไม่อะค่ะ ไม่อะค่ะ
ยิ่งแค้นยิ่งหนักกว่าเดิมอีก กินหมูไปหลายชิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขโมยกินเลย
ขโมยกินขโมย
ถึงขั้นขโมยกินกันเลย
แต่ผมจะบอกว่า
ต่อยังไง
ผมรู้สึกเหมือนสัมผัสได้แล้วป๋านี่พูดเรื่องจริงนะ รู้สึกว่าเหมือนแบบ
จะสัมผัส
เขาบอกไปแล้ว
ไม่ผมขอพูดเลยว่าเหมือนมีกลิ่นอะไรสักอย่างนึงที่แบบว่า มีคนมากินหมูปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรกินหมูปิ้งกับหมา
ผมไม่รู้ ผมอยากให้ป๋าดูเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ถวายตรงไหนถวายตรงไหน
ผมถวายตรงนี้ ผมขนลุกเลยเนี่ย ผมพูดจริงเลยอยู่ดีหมูปิ้งหายไปเลยอะ
อ้าว
ไอ้หมูปิ้ง
อ้าวนี่ไง
มันหายไปที่หาเลย
เฮ้ยไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
แต่มันกินจริงอันนั้นอะ
ตายละ
ท่านท่าน
นี่น้องเตยก็อยู่ตรงนี้น้องเตยไม่ได้ไปกินนะ
เมื่อกี้แจ็ค
เมื่อกี้ผมสัมผัสได้
สัมผัสอะไรเมื่อกี้
สัมผัสอะไรอีกแล้ว
กินไปเปล่า
ไม่กินครับผมตับอาป๋า
โอ้
โอ้ ปิ้งไหม
ป๋า
ไหมป๋า
ป๋าคะไม่ได้กินหรอกค่ะ
หมูปิ้ง
เดี๋ยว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 นี้กิน
ใช้ดอกโบทู่แต่นี่เคลียร์ก่อน
เคลียร์ก่อนด้วย
หมูปิ้ง
เนี่ยป๋ายังไงครับผม
หายนะ
หายไปใครกินน่ะ น้องเตยก็อยู่นี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แมวหรือเปล่าแมว
ไปจัดการ
แมวมันเข้ามาในสตู
นั่นไงนั่นไง
ใครป๋า
นี่ไง
ตัวอะไรคะ
มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
จับได้แล้ว
เอามาจากไหนหมูปิ้ง
แต่นี่
นี่หมูปิ้งใช่ไหม
ใช่
หมูปิ้งใช่ไหม
ครับ
เอามาจากไหน
เอาหน้าศาลตรงเนี้ย
เขาเอาไปถวายนะ
ของศาลพระภูมิเหรอ
ถ้าเห็นไม่มีใครไม่มีเจ้าของอ่ะ
มึงเป็นผีจรจัด
ใช่เขาลาเขาแล้ว
ลาแล้วเหรอลาว่าอะไร
ภูมิภูมิขอชิ้นนะ
แล้วเป็นไปนะภูมิภูมิเล่นภูมิภูมิเลย
สนิทกันมาทุกวันแถวนี้
อ๋อเหรอ
โอ้หิวข้าวป๋า
อ้าว
ไม่ได้เข้าบ้านมาสามวันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกับเมียดิ
นี่ไงบอกแล้วเมียนี่มีอะไรก็คุยกันเรื่องทะเลาะเรื่องอะไร
ผู้หญิงอะใจนิดเดียวใจแคบ
ทำไม
เรื่องอะไรเรื่องอะไรกัน
เรื่องน้องเมียมาอาศัยอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
อายุเพิ่งสิบเก้ายี่สิบเอง
แล้วทำไมพี่
ก็น้องเด็กมันเป็นสิวอะ
แล้วไงอะ
เราก็แค่เข้าไปบีบสิวแค่นั้นเมียเปิดประตูเขาไม่เห็นดูจะเอามีดฟันหน้าเรา
แล้วเดี๋ยวแล้ว
น้องเป็นสิวที่ไหน
แล้วมันเป็นสิวที่ไหน
หน้าผากหรือไงหรือว่าอะไร
ตรงหน้าอก ตรงหน้าอก กำลังเน็ต บีบหัวหัวสิวออก
ก็สมควรแล้วเขาไม่ไล่กระทืบเราก็บุญแล้ว
นี่นอนนอกบ้านมาสามวันแล้วนะ
มันเนี่ยนั่งนี้เลยรู้จัก
มีหน้าละพร้อมผอม
คุณเตยก่อนคุณเตยก่อนคุณขวัญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไปกินของเซ่นไหว้เขาได้ไง
ขอแล้วกัน
นี่ขวัญอุสามณีและนี่น้องเตยเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันแล้วมาเดี๋ยวสิแล้วสนิทกันตอนไหนสนิทกันตั้งแต่เรียนเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไงคะ
ช่วงป ห้า เนาะ
ปห้าค่ะเพราะว่าตอน
ช่วงหลอกเนี่ยเหรอ
เข้าไปก็หลอกเลย
เลย
แล้วก็คือตอนนั้นหลอกพอหลอกเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้จบที่ท่านอย่างเดียวนะพี่อ้อมไปเรื่อยเลยแล้วคือโรงเรียนขวัญเนี่ยแม่พระฟาติมาจะมีหลายตึกแล้วก็จะมี
ไม่ใช่หรอกไม่เท่าไหร่ประเด็นคือเห็นท่านด้วยอะประเด็นคือตรงนี้
จินตนาการจินตนาการ
ใช่คือเราก็แบบว่าคิดไงแบบเอ้ยเราเหมือนกับแบบ ไปเป็นไปตามเพื่อนอ่ะเพื่อนอะไรเราก็ว่ากันแล้วก็ว่าตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยเริ่มมาสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ขวัญจะเป็นคนที่ลืมมารับลูกบ่อยๆ
โธ่แม่
ใช่แม่ลืมมารับลูกบ่อยๆก็ทำให้ลูกลูกเพ้อเจ้อแล้วทำให้ลูกอยู่กับเพื่อนแบบเนี้ย
ใช่หรอ
แล้วถามจริงหนูตอนเด็กๆเคยเจอผีเจออะไรไหม
เออ
เคยเจอจริงๆไหม
ไม่เคย
ไม่ใช่จินตนาการนะผีจินตนาการนะ
ขวัญไม่เคยเจอเลยขวัญจะเป็นคนขวัญเป็นคนขี้กลัวขวัญจะเป็นคนกลัวความมืดกลัวในที่แคบกลัวอะไรพอพอหนูเข้าไปที่มันแบบที่อะไรแบบเนี้ยหนูก็จะเดินออกหนูจะไม่เข้าไปแล้วอ่ะ
เออกลัวกลัว
จะบอกให้นะว่าเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยนะ
ทำไมคะ
เราคนไทยนะไม่เชื่อเนี่ยก็อย่าไปลบหลู่เขา
ค่ะ
ของอย่างนี้มีจริงนะ
ถามจริงคุณอ่ะเคยเหรอ
เจอ
ประสบการณ์พี่
หรอหรอ
ตอนที่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เพราะว่าต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยส่วนมากเขาไม่นิยมทำห้องน้ำที่บ้าน
อ๋อต้องต้องเดินออกจากบ้านไปเข้า
ต่างจังหวัดอะจนๆเนี่ยไปทำได้ไง
จิ้มจิ้มขุดหลุม
ไม่ไม่ไม่เป็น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 ขุดเองเหรอ
ใช้ขุดเองใช้ขุดเองก็เดินไปห่างจากตัวบ้านไปประมาณไกลๆหน่อยแล้วก็ผมก็ไปไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีก็ถือตะเกียงไปแล้วก็เอามีดคมๆไปเล่มหนึ่งพอไปเสร็จปุ๊บได้ที่ปุ๊บมันเงียบสงัดมากเลยมีแต่เสียงจิ้งหรีดเลไลเราก็วางตะเกียงปั๊บแล้วก็เอามีดคมๆปะไปข้างหน้า